ขอไปดูชิงชัยกิวซิว่าเราจะเจอกับทีมอะไรฮะทุกคน ไหนดูซิ เฮ้ยมัน เอ็มใจเกเร <laughs> เฮ้ยมันทีมนี้มันใจเกเรนี่ นี่ใจเกเรเหรอโห เดี๋ยวดูซิเฮ้ยเดี๋ยว ไม่คะแนนมันเฮ้ยโดนนำหมื่นห้า อืมไม่ทีมนี้มันใจเกเรขนาดนี้เนี่ย เออ เฮ้ยเดี๋ยวดีอาร์โบเฮ้ยเดี๋ยวนี่มันลูกทีมเก่าเราไม่ใช่เหรอ เขาย้ายอยู่ทีมใจเกเรนี่เขาใจเกเรนี่เอง วัยรุ่นเราชนะ เราก็ต้องทำการตีสักทีแล้วล่ะฮะทุกคน เอ่อทีมไหนดี ของพลังหกล้านโจมตีทีมไหนได้ร้านนี้ไหมเขามีการล่มเขามีการล่มตัวแบกก็ต้องจัดเลยเนาะ เรารอช้าไม่ได้ฮะ จัดเลยแล้วกันเนาะ หน้ากากหวานมีสองฮะครับ buff speed ให้กับฮาสมากิจังกันเนาะ ล่วงก็อยู่ข้างหลัง โอเคมา โอเคคนหน้ากากหวานปะมาบทเพลง นี่ไงล่ะฮาสมากิจังเลย ปื้อปื้ออ้าว มันจะตีสามครั้งอ่ะแล้วก็นี่ฮะ เราแข็งกว่านั้นมา นี่ไงล่ะ ก็สมากิจังน่าจะปีศาจแล้วมั้ง กาโร่เจาะมาไม่เข้าเลยฮะโล่โล่ทนทานของหน้ากากหวานเยอะดีเกินไปฮะ อืมแต่ว่าอึดใช้ได้เนี่ยไม่เร็วฮะถ้าโจมตีมาเนาะแต่ว่า damage เราเบามาก เจอพลังปืนจากโกลไฮติ้งของจินนกกอบแดงนี่ล่ะ สองล้านกว่าหาเกือบทั้งทีมต่อมาไปฮะ เรียบร้อยฮะทุกคน ทีมนี้ก็ถือว่าชิวๆเนาะต่อไปก็ ทีมที่สองฮะทุกคนตอนนี้คือ แพ้ชนะอยู่ที่หน้ากากหวานฮะทุกคนถ้า speed หน้ากากหวานผมนำก็ถือว่า มีชัยกว่าครึ่งฮะ buff speed ให้กับ ถ้า buff speed ให้กับฮาสมากิจังเนี่ยถือว่าโอเคเลย หน้ากากหวานจะ buff ตัวที่อยู่ข้างๆมันนะฮะ speed นะ โอเคฮะทุกคนมา เลื่อนหินทลายฟ้า นี่ล่ะเป็นไงเจอพลังของหมอฮาสมากิหน่อยแล้วก็ระเบิดไปจากกลฮะ ผมไปกินระเบิดปืนจากก้นนี่ล่ะ ด้วงตายจีน่าตายเออโซนิตายเออตายหมดทีม เรียบร้อยพูดไม่ตรงเข้าตัวฮะ ว่าดีไหมฮะแต่สิบล้านนี่อย่าไปสู้นะ อย่าเชื่อว่าเขา ฮาสมากิจังเขานี่ speed เท่าไหร่ผมยังไม่แน่ใจฮะ ผมเก้าล้าน เก้าล้านนี่ลองดีไหมแต่ว่ารอบท้าสู้เราหมดแล้วนี่ทีมละ อืมเอาไงดี ไม่ฮะทุกคนผมคิดว่าผมน่าจะแห้งเหมือนเดิมแหละ